Carefully look at or check a person or thing. สวัสดีค่ะ วันละคำกับ Champ EngRish ในวันนี้นะคะ สะกดด้วย EXAMINE ทุกๆคนเห็นคำศัพท์คำนี้แล้วคิดว่าออกเสียงว่ายังไงคะ อาจจะมีบางคนออกเสียงว่า examine ใช่ไหมคะ เพราะว่าลงท้ายด้วย mine ก็มันก็คือ mine ไง แต่จริงๆแล้วคำศัพท์คำนี้นะคะ จะออกเสียงว่า examine ลองฟังอีกครั้งค่ะ
Examine.
เห็นไหมคะ ไม่ได้ออกว่า examine แต่เป็น examine ลองออกเสียงให้ถูกต้องกันนะคะ แล้วเราลองมาดูคำแปลกันดีกว่า คำแปลที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เขาบอกว่า to carefully look at or check a person or thing นั่นก็คือการดูหรือว่าการตรวจเช็คบุคคลหรือว่าสิ่งของอย่างรอบคอบค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเลือกตัวเลือกกันดีกว่าว่า examine เป็นภาษาไทยจะแปลว่าอะไรแพทมีให้เลือก2ตัวนะคะ ระหว่างการทำข้อสอบหรือการตรวจวิเคราะห์ค่ะคำตอบก็คือการตรวจวิเคราะห์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างแรกค่ะ The doctor examined my throat. คุณหมอนะคะ ตรวจคอให้ฉันนะคะ ตัวอย่างที่2ค่ะ Examine the car before you drive it. ก็คือตรวจเช็ครถคุณก่อนที่จะขับขี่นะคะ เพื่อความปลอดภัย คุณทุกคนลองเอา examine ไปลองใช้กันดูนะคะ